ค่ะการปรับสมดุลม้ามและกระเพาะอาหารนะคะ ก็จะเหมาะกับบุคคลที่ยังไม่ติดเชื้อโควิด -19 นะคะ บุคคลต้องสงสัยที่อาจติดเชื้อโควิด -19 ผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด -19 แล้วแต่มีอาการในระดับเบานะคะ ร่วมกับมีอาการท้องอืด ท้องเสียแน่นท้อง ท้องผูก เบื่ออาหารหรือว่าอาการเกี่ยวกับระบบย่อยอื่นๆนะคะ ลักษณะเด่นอย่างหนึ่งของโรคโควิด -19 เนี่ยก็คือผู้ป่วยเนี่ยมักจะมีอาการที่เกี่ยวกับระบบย่อยอาหารร่วมด้วยนะคะ จึงจะขอแนะนำจุดฝังเข็มแล้วก็วิธีการกระตุ้นที่มีสรรพคุณในการปรับสมดุลม้ามและกระเพาะอาหารจำนวน 4 จุดดังนี้ค่ะ จุดแรกนะคะคือจุดจงหวาน จุดจงหวานนะคะจะอยู่บริเวณท้อง แนวกลางลำตัวนะคะ จะอยู่กึ่งกลางระหว่างลิ้นปี่แล้วก็สะดือนะคะ จุดนี้จะมีสรรพคุณในการขจัดเสมหะ ช่วยย่อยอาหารนะคะ แล้วก็ช่วยระบายด้วย จุดที่2นะคะ จุดเสินเช่จะอยู่บริเวณหน้าท้องกึ่งกลางบริเวณสะดือนะคะ มีสรรพคุณในการฟื้นฟูแล้วก็เสริมภูมิต้านทาน ปรับสมดุลม้ามแล้วก็กระเพาะอาหารค่ะ จุดที่3นะคะ จุดเทียนซูอยู่บริเวณท้อง ระดับเดียวกับสะดือนะคะ ห่างจากสะดือออกมา 2 ชุ่น จุดนี้มีสรรพคุณในการแก้อาการท้องเสียและอาการท้องผูก ซึ่งก็ได้ผลดีทั้ง2อย่างค่ะ จุดที่4นะคะ จุดจูซานหลี่ จุดนี้อยู่บริเวณหน้าแข้งนะคะ ต่ำจากรอยบุ๋มหัวเข่าลงมา 3 ชุ่น แล้ววัดจากหน้าแข้งออกมาอีก 1 ข้อนิ้วมือนะคะ จุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่อยู่ในเส้นลมปราณกระเพาะอาหารนะคะ มีสรรพคุณในการปรับสมดุลม้าม และกระเพาะอาหารเป็นจุดที่ดีเยี่ยมมากๆเลยค่ะ หลังจากทำการนวดเสร็จแล้วนะคะ อาจจะมีอาการผายลมหรือว่าถ่ายท้องเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งถือเป็นอาการปกติค่ะ แสดงว่าได้รับการกระตุ้นการปรับสมดุลม้ามและกระเพาะอาหารรวมถึงลำไส้ได้ดีมากๆค่ะ